อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ ไม่ได้พบกันนานครับกับเปิดกล่องนะฮะวันนี้หลังจากที่ผมหาข้อมูลของการซื้อโน้ตบุ๊กเนี่ยใช้เวลามาประมาณเดือนหนึ่ง ตัดสินใจได้แล้วว่ารุ่นไหนที่ผมอยากจะได้ ตัวนี้เป็น Lenovo Yoga Slim เจ็ด ซี พี ยู Ryzen เจ็ด Gen สี่ เจ็ดศูนย์ศูนย์ ยู นะครับ ถูกสั่งมาจาก เจ ไอ บี ครับปัจจุบันนี้การซื้อของเนี่ยถ้าไม่นับการสัมผัสกับ Product แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปหาร้านหรือเดินไปซื้อที่ร้านแล้ว เพราะว่าเราสามารถที่จะสั่งออนไลน์ได้ และนี่ก็เป็นการสั่งออนไลน์ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจกับการซื้อของราคาประมาณนี้ ราคาอันนี้เป็น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ เรามาดูกันว่าในกล่องเนี่ยเขาแถมกระเป๋าเมาส์ชุดทำความสะอาดหน้าจอแค่นี้กล่องก็ใหญ่ มีน้ำหนักพอสมควรเลย มาเปิดกันดีกว่าอันนี้ของถูกส่งมาจากเคอรี่ ผมสั่งมาตั้งแต่กลางคืนวันจันทร์ ใช้เวลาประมาณไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงดีของก็มาถึงละ กล่องค่อนข้างจะดีครับ การแพ็คก็ดีมากกันกระแทก อันแรกเป็นใบเสร็จใบกำกับภาษีนะฮะมีการแจ้งมาว่าในนี้มีอะไรบ้างที่เขาแถมมาให้ gift set เจ บี for Notebook กับกระเป๋า backpack ของ Lenovo แล้วก็ตัวโน้ตบุ๊กอันนี้ชิ้นที่สองโน้ตบุ๊ก อ่ะ อันนี้เป็นกระเป๋าครับ เป็นกระเป๋าของ Lenovo รุ่น Laptop Everyday Backpack บี ห้าหนึ่งศูนย์ ราคามันถ้าจำไม่ผิดในช็อปนะประมาณพันหนึ่ง อันนี้เป็น gift set จาก เจ บี มีที่รองเมาส์ ผ้าเช็ดกระจก ตัวเมาส์ wireless แล้วก็อันสุดท้ายเป็นเขาเรียกอะไรเจลเอาไว้แบบเช็ด ผมเข้าใจว่าเขาจะแถมสเปรย์สำหรับฉีดหน้าจอแต่ปรากฏว่าไม่มีนะฮะ ก็ สำหรับของแถมก็ประมาณนี้ ของข้างในเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงครับ โอเค เปิดกันเลยดีกว่าตื่น ผมตื่นเต้นนะ เพราะว่า <laughs> ราคาซื้อเนี่ยด้วยช่วงเวลาที่ มันค่อนข้างจะต้องใช้เงินอย่างจำกัดเนี่ยก็ต้องระวัง คือตอนจะซื้อเนี่ยก็สองจิตสองใจ เพราะเงินสามหมื่นเนี่ยเราใช้ชีวิตได้สองสามเดือนเลย แต่ว่าถ้าเราไม่เสี่ยง ก็ซื้อมาทำงานเนี่ยก็ อาจจะอดตายภายในสามเดือนนั้นได้ ตัวกล่องออกมาก็เป็นกล่องเรียบๆ อันนี้ซีลยังไม่ถูกเปิดนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ Lenovo ข้างบนก็จะเป็นซีลสติ๊กเกอร์ของ Lenovo สินค้าผลิตจากจีนนะฮะชังไห่คอมพิวเตอร์ โอเค เราเปิดกันดีกว่า แพ็คมาแน่นมาก อืม ใส่กล่องมาอย่างดี ตรงนี้เป็นน่าจะเป็นที่ชาร์จ น่าจะเป็นส่วนของสายชาร์จนะครับ ปลั๊กสามตา หม้อแปลงชาร์จ แล้วก็ไม่มีละ เรามาดู สายชาร์จกันก่อน สายชาร์จก็เป็นสายชาร์จปกติ ตัวหม้อแปลง ตัวนี้จะมีความพิเศษตรงที่ หัวเสียบเนี่ยหัวชาร์จเนี่ยจะเป็นแบบ ยู เอส บี ซี นะ จะมีขนาด หกสิบห้า วัตต์นะครับ ค่อนข้างจะชาร์จเร็วพอสมควรนะแล้วก็เป็นคุณสมบัติของ โน้ตบุ๊ก รุ่นใหม่ที่เป็นเกรด High End เอ่อ มันจะสะดวกต่อการ ต่อชาร์จมากนะครับ เพราะเป็น ยู เอส บี ซี โอเค ตัวนี้ นี่คือข้างหน้า Yoga Slim ข้างหลังครับ ขออนุญาต เปิดกล่องครับ ผมใช้เวลา เทียบ เปรียบเทียบข้อมูล ของโน้ตบุ๊ก ultrabook ที่เป็น ultrabook เนี่ยประมาณหนึ่งเดือน มีตั้งแต่คนแนะนำ Dell มีตั้งแต่คนแนะนำ เอ่อ ASUS Acer ไปจนถึง MacBook ซึ่ง ผมเทียบราคากับความคุ้มค่าในความคิดผมนะ อันเนี้ย คือ คุ้มสุดสำหรับผมตอนนี้ โอเค ถอดออกมาแล้ว มีฝา เฮ้ย มีอะไรเนี่ย โอ้ เขาห่อมาอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอันนี้วางไว้ก่อน เรามาดูในกล่องมันมีอะไรไหม ในกล่องก็จะมีเอกสาร แนะนำ ไม่มีอะไรละ โอเคกล่องกล่องนะฮะ เป็น ultrabook โน้ตบุ๊กแบบนี้เราเราเรียกกันว่า ultrabook เบาและบางนะครับ อันนี้เป็นคู่มือเล็กๆน้อยๆมีทั้งสิบห้านิ้วมีทั้งสิบสี่นิ้ว อันนี้การการันตีนะครับข้อแนะนำ การประกันนะฮะ อันนี้เป็นเอกสารบอกว่า คอมพิวเตอร์เครื่องนี้เป็น Genuine Windows Windows แท้นะครับ โอเคเรามาเปิดดูกัน นี่ครับ น้ำหนัก ผมความกังวลของผมกับโน้ตบุ๊กตัวเนี้ยก็คือ ตัวน้ำหนัก หนึ่งจุดสี่ กว่านิดๆรวมไอ ตัวชาร์จด้วยเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งจุดหก กว่านิดๆถ้าเทียบตัว Swift สาม หรือ Swift ห้า หรือ ASUS ZenBook หรือ Dell พวกตระกูล Inspiron นะห้าสี่ศูนย์ห้า ห้าสามเก้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย น้ำหนักมันก็จะต่างกันประมาณสองขีดขีดหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ แต่ด้วยสเปคหลายๆอย่าง ฟังก์ชันที่เขาให้มาหลายๆอย่างเนี่ย ผมเลือก Yoga Slim นะ ตัวจอสามารถพับได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะครับ เอ่อ จอเป็น จอแก้ว gloss glossy ไอ พี เอส อะไรสักอย่างเนี่ยครับ ขอบ นะครับน้ำหนักเบา น้ำหนักมากกว่า Swift สาม แล้วก็ ZenBook เนี่ยประมาณสองขีดครับ นี่คือพอร์ตเชื่อมต่อ นะฮะ พอร์ตเชื่อมต่อ เป็น ยู เอส บี ซี เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ รูหูฟัง สามจุดห้า อันนี้เป็น ยู เอส บี ซี เอ้ย ยู เอส บี เอ นะครับ แล้วก็เป็นช่องเสียบ Memory อันเล็กนะ ทีนี้ตรงนี้เป็นที่เปิดนะครับ ขอเปิด เราต้องชาร์จก่อนเพราะว่า ลืมไปแล้ว อันนี้เป็นการเปิดกล่องแบบ นอกเหนือจากมือถือ เอส สิบ ของผมแล้ว ก็อันนี้แหละฮะที่สั่งออนไลน์มาแล้วมีราคาแพง เวอร์วังอลังการมาก ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นในแบรนด์ ASUS ZenBook เนี่ยราคาเท่ากันครับใช่ มันต้องจิ้ม สีค่อนข้างจะสดดีมาก เอ่อ เอส อาร์ จี บี ความสีตรงของ เอ่อ Slim เจ็ด เนี่ย บางคนก็บอกว่ามันไม่ถึงร้อย บางคนก็บอกว่าถึงร้อย บางคนก็บอก เก้าสิบเก้า เก้าสิบเจ็ด เลยประมาณนี้ แต่ผม มา
Hi there, I'm Cortana, and I'm here to help. A little sign in here, a touch of Wi-Fi there, and we'll have your P C ready for all you plan to do. Use your voice or the keyboard along the way, and if you'd like me to stay quiet, just select the little microphone icon towards the bottom of your screen. If you need an assistive screen reader, press the Windows, Control, and Enter keys at the same time to turn on Narrator. Okay, enough intro. Let's dig in. Your region is set to United States. Is that right?
No Thailand Thailand Thailand
Voice mode on.
Your keyboard is set to U S. Want to stick with that?
Yes. Yes.
Do you also type with another keyboard layout?
Add layer.
Which language do you want to use for your second keyboard layout?
Thailand. Thailand. อันนี้เป็นการคุยกับผู้ช่วยใน <laughs> Lenovo อะไรคอตาน่าอะไรสักอย่างเมื่อกี้ ไทย คีย์บอร์ดไทย
Which keyboard layout do you want to add?
เกตมันนี่ ไทยเกตมันนี่
I've got that you want to use Thai Kedmani. Is that right?
Yes. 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 คุยไม่รู้เรื่องนะ คลิก ก็ได้
Now let's get you connected to a network. That way you can get updates, apps, and ca- Just so you know, connecting to a network now could save you some time later.
I don't have internet นะ ครับ
If you want to get that out of the way, choose yes.
Yes. Yes. โอ้โห
Now let's get you connected to a network. That way you can get updates, apps, and just so you know, connecting to Next up, the legal stuff. In short, you'll need to select Accept to use Windows. You can decline, but then, you know, no Windows.
<laughs> เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะยุ่งยาก นะ
Type what you want to name your account.
ใส่ชื่อก่อนนะ ให้โน้ตบุ๊กของเรา ชื่อ
Okay, now type a password for your account. And one more time to make sure we've got it right. Now you can set up three security questions to help you reset your password if you forget it. Choose the first question and type your answer. Now for the second one. Same drill.
สามคำถาม
Third one's a charm. Choose your last question, type the answer, and you're good to go.
เพื่อเป็นระบบการป้องกัน
Use Windows Hello to unlock your P C, quick as a wink, with just your face. No wink required. Want to set that up now? Okay, hold still for a second. We need to learn to recognize you.
อันนี้เป็นกล้อง ไอ อาร์ นะครับ
Now, just in case, go ahead and set up a PIN for backup purposes.
อันนี้เป็นกล้อง ไอ อาร์ อันนี้เป็นเซตพินครับ
Windows can save your spot in apps, files, and websites, so you can keep doing what you were doing. These are the settings Microsoft recommends. Your device manufacturer would like your contact info to send you updates and such.
Hi. We are getting everything ready for you. This might take several minutes. Don't turn your P C. ไม่ปิดนะครับ เนี่ยครับ จริงๆ ผมค่อนข้างจะคาดหวังกับไอ้ตัว พี ซี นี้มาก ไอ้ตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้มากนะฮะ เราก็คิดว่ามันคงจะไม่สวยแบบในรูป แต่พอเราเห็นของจริงแล้ว เรารู้สึกว่าโอเคเลยกับการที่เราตัดใจจาก ZenBook มาที่ Lenovo Yoga Slim ที่แม้ว่ามันจะมีน้ำหนักมากกว่า สอง ขีดนะครับ แต่ว่ามันแลกมาด้วยช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร สามจุดห้า มิลลิเมตร เนี่ย ก็ถือว่าโอเคครับ ลำโพง อันนู้นเป็น Harman Kardon อันนี้เป็น เอ่อ Dolby Atmos ซึ่งก็โอเคครับ ตอนนี้เข้ามาใน นี่แหละ ก็ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อีก สามสิบ นาที มันเป็น fast charge ชาร์จ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้ได้ประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมง ไม่แน่ใจ เอ้ย ชาร์จ สามสิบ นาทีได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า โอเค โอเค เอ่อ สำหรับใครที่กำลังลังเล สำหรับการซื้อ ultrabook ตัวหนึ่ง โน้ตบุ๊กที่เบาบางตัวหนึ่ง ที่แทบจะ พอๆกับกระดาษ เอ สี่ เนี่ย ความใหญ่เท่ากับกระดาษ เอ สี่ เนี่ย ก็ ถ้าคุณมีใจให้กับ Lenovo Yoga Slim เจ็ด เนี่ย ผม คงจะต้องเชียร์นะครับ เพราะว่า ด้วยวัสดุด้วย ฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างจะโอเค เนี่ยช่องระบายอากาศก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ มันมีตัวเลือกที่เป็นตัวแข่งกับมันก็คือ Slim เอ่อ Lenovo Yoga Slim ตัวอื่นนะครับ แล้วก็ ASUS ตระกูล ZenBook นะครับ เอ่อ Acer Swift สาม Swift ห้า เอ่อ แล้วก็ Dell Inspiron พวก ห้าสี่ศูนย์ ห้าสามหนึ่ง ห้าสามเก้าหนึ่ง อะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็ อะไรกับ เอ็ม เอส ไอ มันก็มี สิบสี่ นิ้วเหมือนกัน นะครับ ก็แล้วแต่คุณนะครับ บางอย่างแรมมันจะน้อยกว่าบางอย่างบาง ตัวเนี่ยก็จะแรมเท่ากัน นะฮะตัวนี้เป็น ซี พี ยู ของ Ryzen เจ็ด สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ ยู ย้ำนะครับ เป็น Ryzen ไม่ใช่ Intel นะฮะ Intel จะราคาสูงกว่านี้นิดนึงใน ใน ซี พี ยู ที่เท่ากัน เจนใหม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้เป็นการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี RAM สิบหก จิก แล้วก็ความจำ ฮาร์ดดิสก์เนี่ย ห้าหนึ่งสอง เท่านั้น มันแลกมาด้วยความเบาและบางนะฮะ ตัวที่เป็นคู่แข่งของมันโดยตรงเลยก็คือ ASUS ZenBook ตัว Ryzen เจ็ด สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ ยู RAM สิบหก จิก มี เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง เป็นการ์ดจอ on board เหมือนกัน สเปคทุกอย่าง ที่เป็นสเปคข้างในเนี่ยเหมือนกันหมด ความต่างก็คือ ไอตัว body ที่กางได้ประมาณ หกสิบ องศา แล้วก็มีพัดลมแค่ตัวเดียว พัดลมระบายความร้อนแค่ตัวเดียว ลำโพงจะเป็น Harman Kardon นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ ใครที่ตัดสินใจ ยากก็ ก็ขอให้ตัดสินใจได้ไวๆนะครับ แล้วเจอกันในกลุ่ม Lenovo ประเทศไทยครับ ไปแล้วครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ